สวัสดีค่ะ กลับมาเจอ KruTookTick อีกครั้งนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์ป.3 ค่ะ นักเรียนสามารถหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบได้ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ครูสมมุติให้เป็นเลขง่ายๆเพื่อความเข้าใจ 6 บวก 4 เท่ากับ 10 เราจะมาทำแผนภูมิวงกลมกันค่ะ โดยที่ตัวบนสุดนี้เราจะให้เป็นจำนวนผลลัพธ์นะคะ ก็คือ 10 2 ตัวล่างนี่คือตัวโจทย์คือ 6 กับ 4 ทีนี้ 6 กับ 4 2 ตัวนี้ทำยังไงถึงได้ 10เอามาบวกกันถูกไหมคะ 6 บวก 4 จึงได้ 10 แล้วเราก็จะได้ประโยคว่า 6 บวก 4 เท่ากับ 10 หรือ 4 บวก 6 เท่ากับ 10 การบวกมีคุณสมบัติของการสลับที่นะคะงั้นอีกวงหนึ่งด้านนี้ 10 กับ 6 10 กับ 6 ทำยังไงให้ผลลัพธ์ให้ได้คำตอบเป็น 4 ก็ต้องเอามาลบกันถูกไหมคะ เราก็จะได้ว่า 10 ลบ 6 เท่ากับ 4 อีกข้างหนึ่งเช่นกันนะคะ 10 กับ 4 ทำยังไงให้เป็น 6 เพราะเรามีเลขแค่ 3 ตัวนี้เองค่ะ 10 ทำยังไงกับ 4 แล้วเหลือ 6 ได้ 6 คะเอามาลบเหมือนกันใช่ไหม เราก็จะได้ว่า 10 ลบ 4 เท่ากับ 6 ก็จะได้สมการข้างล่างว่า 10 ลบ 4 เท่ากับ 6 พอจะเข้าใจไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจให้ย้อนกลับไปฟังซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ 32,000 บวกอะไรไม่รู้เท่ากับ 50,000 แล้วก็สร้างแผนภูมิวงกลมขึ้นมาค่ะ ข้างบนสุดเราใส่เลขอะไรคะ 50,000 ถูกไหม ข้างหน้าก็เป็น 32,000 ตัวนี้เรารู้ไหมคะไม่รู้เพราะมันเป็นเครื่องหมายคำถาม เป็นกรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำถามไว้ เพราะเราต้องการหา โจทย์ต้องการหาวงนี้ แสดงว่าเราก็ทำตัวที่เรารู้ก่อน ใช่ไหมคะ ตรงนี้ ถ้าตรงนี้เดิมจะคือเครื่องหมายบวก ถูกไหม ตัวนี้บวกตัวนี้ได้ 50,000 มันแต่สองข้างนี้ต้องเป็นทำอะไรคะเอาไปลบใช่ไหม ก็ใส่เครื่องหมายลบไว้ ตัวที่เราต้องการทำเรารู้2ตัวนี้เราก็ทำ2ตัวนี้ วงไว้ วง2ตัวนี้ไว้ แสดงว่าเขาเอา 50,000 ไปลบกับ 32,000 ใช่ไหมคะแล้วก็เขียนว่า 50,000 ลบ 32,000 ได้เท่าไหร่ก็หาคำตอบออกมาว่าได้เท่ากับ 18,000 นั้นก็จะได้ว่าดังนั้น 32,000 บวกอะไรล่ะถึงจะได้ 50,000 ก็บวก 18,000 นั่นเอง แสดงว่าเครื่องหมายคำถามนี้ก็คือ 18,000 ดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะเพื่อความเข้าใจ 67,349 บวกอะไรไม่รู้เท่ากับ 78,050 สร้างแผนภูมิวงกลมขึ้นมาอีกค่ะ ตัวบนสุด 78,050 ก็คือ เป็นผลลัพธ์ใช่ไหม สองอันล่างก็คือตัวโจทย์ที่นำมาบวกกันตัวแรกก็ 67,349 บวกกับอะไรไม่รู้ตรงนี้ใส่เครื่องหมายบวก ด้านข้างใส่เครื่องหมายลบทั้งคู่ถูกไหมคะ ต้องการหาตัวที่เป็นคำถาม เราก็ดู2ตัวที่เขาให้มาก็วงกลมไว้ เสร็จแล้วเราก็จะได้ว่า 78,050 ลบกับ 67,349 หาคำตอบออกมาได้เท่ากับ 10,701 ทีนี้เราก็จะได้ว่าดังนั้นก็ลอกโจทย์มาค่ะ 67,349 บวกกับอะไรล่ะถึงจะได้ 78,050 ก็บวกกับ 10,701 นั่นเองก็คำตอบที่ได้เนี่ยค่ะมาใส่ พอจะเริ่มเข้าใจหรือยังคะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างทีนี้ถ้าคำตัวที่เราไม่ทราบอยู่ข้างหน้าทำยังไงก็ทำเหมือนกันค่ะ ทำเป็นแผนภูมิวงกลมขึ้นมาอีก เอา 18,333 วางไว้บนบนสุด ตัวอะไรไม่รู้ก็ไว้ข้างหน้า 4,192 ไว้ข้างหลัง ทางตรงนี้ก็ใส่เครื่องหมายเหมือนเดิมค่ะเครื่องหมายบวก ด้านข้างก็เป็นเครื่องหมายลบ หาตัวข้างหน้า อยากรู้ว่าตัวข้างหน้าคืออะไรก็เอา2ตัวที่เรารู้ดูว่าติดเครื่องหมายอะไรติดเครื่องหมายลบก็เอามาลบกัน เราก็จะได้ว่า 18,333 ลบ 4,192 ได้เท่ากับ 14,141 มันดังนั้นเราก็จะได้ว่าตัวอะไรล่ะที่มันบวก 4,192 แล้วได้เท่ากับ 18,333 ก็คือ 14,141 นั่นเองก็คือคำตอบที่เราหามาได้ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเองนะคะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น อะไรบวกกับ 29,447 แล้วได้เท่ากับ 60,270 ทำแผนภูมิวงกลมเหมือนเดิมค่ะ ตัวบนสุดก็คือ 60,270 ข้างล่างก็คือเครื่องตัวหน้าก็คือเครื่องหมายคำถาม ตัวหลังก็คือ 29,447 สองตัวนี้เดิมโจทย์บอกให้เอามาบวกก็ใส่เครื่องหมายบวก แสดงว่าด้านข้างของเราตรงนี้ต้องเป็นเครื่องหมายลบ ต้องการหาตัวคำถามเครื่องหมายข้างหน้านี้ question mark ข้างหน้านี้ เอาสองจำนวนที่เรารู้มาลบกัน สองจำนวนนี้พอติดเครื่องหมายลบแซให้เอามาลบกัน เอา 60,270 ลบ 29,447 ลบแล้วเหลือ 30,823 แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยที่เราต้องการหาก็คือ 30,823 นั่นเอง เราก็จะได้ว่าดังนั้นอะไรล่ะที่มันบวก 29,417 เท่ากับ 60,270 ก็คือ ตัวหน้าก็คือ 30,823 นั่นเองค่ะ แล้วเราลองเช็คคำตอบดูว่าคำตอบที่ได้เมื่อเอา 30,823 บวก 29,447 บวกกันแล้วได้ 60,270 ไหม ถ้าได้ก็แสดงคำตอบเราถูกต้องนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเข้าใจแล้วไปทำแบบหัดกันค่ะ แต่ถ้ายังไม่เข้าใจกดฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ